ครับวันนี้ผม ช่องน้องใหม่แฟมิลี่ครับมาส่งพลายดาวกับ เอ้ยมาส่งสีดอดาวกับสีดอน้อยครับเดินทางย้ายที่ไปอยู่ที่ใหม่ครับฝนก็จะมาครับ <laughs> ฝนก็มืดมาแล้วครับข้างหลัง นี่ครับ วันนี้มาส่งครับ สีดอน้อยอยู่ข้างหลังนะครับนี่ก็สีดอดาวครับผม สู้ต่อไปครับ ก็สู้ๆครับคุณลุงไม่มีปัญหาครับไม่เหนื่อยครับกินเอ็มร้อยบ่ครับ เอาเอ็มร้อยบ่เอ็มร้อยจะน้อยกันกินเนาะฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ถ่าหน่อยนี่ แล้วแยกมองไหนล่ะ
ไปไปไปทอดไฟตามต้นไม้เยอะ
สีดอดาวก็ตกมันอยู่นะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ไปต่อครับสู้ต่อไปครับ ฝนก็ไล่ตามหลังมาแล้วครับพายุลูกใหญ่ ตายแล้วพ่อฝนตกมาแล้วข้างหลังเราอ่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะไปตาม มืดอ่ะเย็นมืดแล้วนะครับโอ้ ไปตามสีดอครับ ตอนนี้ฝนก็จะมาด้วยครับ นี่ครับ ก็เดินไปอย่างนี้ครับก็ไม่รู้จะถึงกี่ทุ่มครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดินไปสู้ต่อไปครับ ถึงกี่ทุ่มก็ช่างมันครับ เดินไป ชีวิตไม่สิ้นก็จะดิ้นต่อไปครับย่างไปเลยเดี๋ยวฝนมาแล้วฝนตามหลังแล้วย่างไปเลย ครับ ครับครับครับ ก็ผมก็เป็น ขับรถมอเตอร์ไซค์คุมหลังให้ครับ เพราะว่า ต้องช่วยกันครับคุมหลังให้เขา ผมก็บอกลุงแล้วว่าให้ไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้มันจะมืด แกก็ บอกว่าไปวันนี้แหละแกว่า อ่ะไปวันนี้ก็ไปวันนี้ เอาที่สบายใจครับอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับสีดอดาวสีดอน้อยแล้วก็พังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ ก็สู้ต่อไปครับขอบคุณมากๆครับ พรุ่งนี้น้องใหม่ย้ายช่วงหกโมงเย็นนะครับประมาณไม่หกโมงเย็นก็ประมาณห้าโมงเย็นครับ เพราะติดต่อรถไว้แล้วครับผม สวัสดีครับ ก็มีฝรั่งทักทายครับขับมอเตอร์ไซค์สวนมา คือต้องมีคนคุมหลังให้นะครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับอันตราย เพราะไม่รู้ว่าระยะทางนี่กี่กิโลเพราะผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับ ผมก็ บอกแกแล้วว่าลุงเดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะช่วย เข็นไปพรุ่งนี้ไหมแกบอกไปวันนี้ดีกว่าแกว่า แกก็ไปหาเพื่อนแกครับ มาช่วยขี่อีกคนนึง ผมก็เลย ต้องเดินเป็นเพื่อนแกนี้นะครับ เดินจนกว่าจะถึงครับ กี่ทุ่มก็ช่างมัน ฝนก็มาแล้วครับ ก็ให้ฝากน้องใหม่ไว้กับให้ให้แฟนลุงเขาดูให้ที่บ้านครับ ผมก็ มาส่งลุงโอ้ยตายแล้ว ฝนมาแล้วเสื้อผ้าเปียกเมิดอยู่บ้านไม่มีคนเก็บให้ตายแล้วก็เดินขับรถไอ้ช้างเดินมาตามถนนก็มีให้ ก็มีคนให้อาหารครับ มีกล้วย มีอ้อย มีเอ็มร้อยมีมีคนซื้อมาฝากให้ครับ ต้องถามว่าไปไหนกันบอกว่าจะย้ายที่ครับ ช้างตกงาน ก็ย้ายที่อยู่อาศัยครับ แต่พอดีลุงแกย้ายค่ำไปหน่อยครับฝนก็ตามหลังครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้มีความสุขครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆกันนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ แล้วก็สีดอดาวสีดอน้อย ก็ภาพอาจจะสั่นบ้างนะครับ เพราะว่าผมถือโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายไปด้วยขับรถไปด้วยครับ ขับมอเตอร์ไซค์ครับ ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายข้างๆให้ดูนะครับใกล้ฮอดมองย่างย่างใกล้ฮอดมองวิเลียวย่างถึงประมาณก็อาจจะถึงค่ำๆนะครับ สองสามทุ่ม พอใช้ระยะเวลาเดินประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับ เดิน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ